แฟรงกี้ฟ้าฉาย Hands-On แฟรงกี้ฟ้าฉาย Hands-On พบกันแน่นอนมา test อุปกรณ์เสียง เอามิกเซอร์ไมค์ amp มานั่งเรียง มิกเซอร์ไมค์ amp มานั่งเรียง เอามาขึ้นเขียงชำและชำแหละ เปิดกล่องงัดแงะตามอำเภอใจ เสียหายช่างหัวแม่มัน เสียหายก็ช่างหัวแม่มัน ผมไม่รับประกันถ้าส่งมาฟ้าฉาย ผมเหยียบผมโยนกระจาย ผมเหยียบผมโยนกระจาย ถ้ากลัวชิบหายไม่ควรส่งมาของดีหรอกนะ จึงมารีวิว
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมแฟรงกี้ฟ้าฉายอนุบาลเสียงในช่วงของฟ้าฉายแฮงสะออนวันนี้ผมอยู่กับน้อง แหงมค่ะน้องแหงมเป็นแมวสาวนะครับ เห็นด้านข้างผมนี่นะครับเป็นลำโพงรุ่นใหม่ แต่จะเป็นรุ่นไหนนั้นยี่ห้ออะไร ตามผมไปดูครับ แฟรงกี้ฟ้าฉายอนุบาลเสียงครับตอนนี้ผมอยู่กับลำโพงรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ในอนุกรม IP นะครับของ TURBOSOUND มันก็คือรุ่น iP1000 นั่นเองนะครับเป็นลำโพง Column นะครับที่มีขนาดของ Subwoofer เนี่ยนะครับ ขนาดเพียง 8 นิ้ว 2 ดอกนะครับแล้วก็ลำโพง Column ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับมีขนาดความยาวเท่ากับ เปียโนของผมนะครับเป็นลำโพง Column ที่มี ดอกเสียงกลางนะครับขนาด 2.75 นิ้ว 8 ดอก ดอกเสียงแหลมขนาด 1 นิ้ว 1 ดอกนะครับ จะบอกว่ามันเป็น ลำโพงที่มีโมดูล amp ในตัวถึง3 Channel นะครับ จะบอกว่าครอบครัวนักดนตรีหมาหมาแมวแมวแบบเราเนี่ยนะครับ การเดินทางเป็นเรื่องสำคัญนะครับเราทำ backing track ไว้ที่บ้านนะครับเราเล่นดนตรีบันทึกเสียงเสร็จนะครับเราสามารถที่จะนำไฟล์ backing track นั้นเข้าไปใน iPad นะครับแล้วก็ซิงก์กับลำโพงชุดนี้ผ่านทาง Bluetooth ได้เลยครับ ลำโพง Column ยาว1.30 เมตร ส่วนลำโพง sub ยาว 65 เซนนะครับน้ำหนักเพียง 24.8 กิโลกรัม สำหรับผมแล้วรถแฮชแบ็กคันเดียวเวลาไปทำงานเอาอยู่ครับ ติดตั้งแบบง่ายๆนะครับลำโพง iP1000 นะครับขนาด 1,000 วัตต์นะครับ Amp Class D ตอบสนองความถี่ที่ 50 เฮิรตซ์จนถึง 20 kHz นะครับด้วยมุมกระจายเสียงทางด้านแนวนอน 120 องศานะครับให้ความดังสูงสุด 122 dB SPL กันเลยทีเดียว แนวโน้มของลำโพงยุคปัจจุบันนี้นะครับ จะโน้มเอียงไปทางลำโพงที่มีแอมป์ในตัวขนาดเล็กนะครับ เจ้าลำโพง TURBOSOUND รุ่น iP1000 นี้ชื่อรุ่นก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นลำโพง 1,000 วัตต์นะครับ สามารถที่จะนำสัญญาณ Input นำมาต่อได้ 2 in แบบ Combo Jack นะครับ ผมมีกีตาร์ ผมมีเปียโน สามารถใช้งานเสียบเข้าไปได้เลยครับ หรือถ้าจะเอาให้หรูกว่านั้น มีมิกเซอร์เล็กๆสักตัวหนึ่งนะครับ ก็หรูเลย
Is not tomorrow. All I ask is this is my last night with you.
จุดเด่นมากกว่านั้น ก็คือเวลาที่ผมทำ backing track ทำที่บ้านนะครับ ผมก็เซฟไฟล์ที่เป็น backing track เนี่ยลงไปใน iPad iPhone นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเปิด Bluetooth นะครับ แล้วก็ซิงก์กับลำโพง iP1000 ได้เลยทันทีนะครับ นอกจากนั้นนะครับสิ่งที่ผมถือว่าชอบมากที่สุดก็คือ เจ้าตัวนี้สามารถที่จะเลือกโหมดการทำงานได้เป็นถึง 4 โหมดด้วยกัน มีโหมดอะไรบ้างที่สามารถใช้กับลำโพงใบนี้ได้คำว่าโหมดก็เหมือนกับการตั้ง preset ของ EQ นั่นเองนะครับ มี 1 โหมด Music ก็เปิดเพลงทั่วไปนะครับ 2 โหมด Live สำหรับการเล่นสด เล่นเครื่องดนตรีทั้งหลายนะครับ 3 Speak เอาไว้สำหรับงานพูดไม่ต้องไปคัด EQ อีกแล้วนะครับ พูดก็เพราะเลย แล้วก็สุดท้าย Club นะครับ งานเปิดเพลงที่ต้องการโลบึ้มตูดลึก เลือกใช้ได้เลย บอกแล้วจะเชื่อไหมครับว่าที่บ้านผมใช้กับกลองไฟฟ้าด้วยนะครับ ลงได้ลึกขนาดนั้น แล้วก็รับสัญญาณ dynamic ได้แบบเหนือความคาดหมายจริงๆครับสำหรับการที่จะ sync iPad iPhone เข้ากับ iP1000 ก็ทำได้ง่ายๆนะครับ ก็แค่เปิด Bluetooth ตรงนี้แล้วก็ในเครื่องก็สแกนหา Bluetooth นะครับ ก็จะต่อเชื่อมกันโดยอัตโนมัติครับ
Because you know I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that.
เชื่อมต่อกับ iPad iPhone ผ่านทาง Bluetooth มี 2 in 2 out มีโหมดสำหรับปรับตั้ง preset ได้นะครับ มี EQ ข้างในนะครับ ถือว่าคุณสมบัติเพียบเลยนะครับ นอกจากนี้ยังมี ข้อดีหลาย ๆ อย่างที่เด่นเด่นโดนๆนะครับ ถ้าสนใจเนี่ยต้องลองเข้ามาทดสอบที่ฟ้าฉายไมโครโฟน ฟ้าฉายอนุบาลเสียง อย่างนั้นจะดีกว่านะครับสำหรับท่านที่สนใจที่จะเข้ามาทดลองเสียงนะครับลำโพง TURBOSOUND iP1000 นะครับสามารถที่จะโทรนัดหมายล่วงหน้าก่อนนะครับที่ 0814070082 หรือ 020453205 ก็ได้เช่นกันนะครับ วันนี้ผมแฟรงกี้ฟ้าฉายอนุบาลเสียงในช่วงของฟ้าฉาย Hands On ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันคราวหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
แฟรงกี้ฟ้าฉาย Hands-On แฟรงกี้ฟ้าฉาย Hands-On พบกันแน่นอนมา test อุปกรณ์เสียง เอามิกเซอร์ไมค์ amp มานั่งเรียง มิกเซอร์ไมค์ amp มานั่งเรียง เอามาขึ้นเขียงชำและชำแหละ เปิดกล่องงัดแงะตามอำเภอใจ